สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนวัดสำโรงหิรัญราษฎร์ภักดีวิทยา วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์ครับ กับ ครูบอยนาย Thitikorn AJASAMIT ครูผู้สอนในรายวิชาทัศนศิลป์ของโรงเรียนวัดสำโรงนะครับนักเรียน ก่อนอื่นเราก็มาทบทวนความรู้เดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเช่นเคยนะครับ โดยสัปดาห์ที่แล้วนั้นเราได้เรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนของการลงสีคู่ตรงข้ามครับซึ่งเป็นการใช้ทฤษฎีในการลงสีคู่ตรงข้ามที่เราเรียกกันว่า เจ็ดสิบ สามสิบ หรือ แปดสิบ ยี่สิบ นั่นเองครับ โดยก่อนอื่นครูได้ให้นักเรียนจินตนาการถึงรูปสัตว์ที่นักเรียนต้องการจะวาดนะครับ นักเรียนก็สามารถวาดเป็นรูปลายเส้นดังตัวอย่างบนหน้าจอนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะไปเลือกคู่สีที่เราต้องการจะลงเป็นสีคู่ตรงข้ามนะครับ โดยในที่นี้เราเลือกคู่สีคู่ตรงข้ามก็คือสีส้มกับสีน้ำเงินนั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ลงสีส้ม ซึ่งเป็นสีที่เราเลือกเป็นการลงสีในพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาพนั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากลงสีส้มแล้วก็จะตามด้วยสีส่วนที่เหลือซึ่งคือสีน้ำเงินนั่นเองครับ และก็สามารถเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยสวยงามก็จะกลายเป็นภาพที่ใช้สีคู่ตรงข้ามอย่างสวยงามได้นะครับนักเรียน หลังจากนั้น นะครับเราก็สรุปความรู้กันว่าการใช้สีคู่ตรงข้ามที่เหมาะสมจะทำให้ผลงานทัศนศิลป์มีความโดดเด่นสวยงามแล้วก็น่าสนใจนะครับ สำหรับวันนี้เราจะขึ้นสู่หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่อง สองมิติสู่สามมิติครับนักเรียน ก่อนอื่นเลยนักเรียนจะต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนที่ต้องมีเลยนะครับสำคัญมากๆเลยก็คือ ครับสำหรับอุปกรณ์วาดเส้นที่นักเรียนต้องมีนะครับชุดแรกเลยก็คือดินสอแล้วก็ยางลบนะครับ นักเรียนควรเลือกใช้ดินสอที่สามารถร่างภาพได้แล้วก็สามารถลงน้ำหนักได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะมีดินสอที่มีความเข้มแตกต่างกันในหลายระดับนะครับ ยกตัวอย่างในรูปนะครับก็จะเป็นดินสอตั้งแต่ สอง บี เอช บี หก บี และก็ อี อี นะครับ แล้วก็ต้องมียางลบที่สามารถลบได้สะอาดด้วยนะครับนักเรียน นอกจากนี้นะครับนักเรียนก็ควรจะมีกระดาษนะครับที่ใช้ในการ รองรับผลงานที่เราจะวาดลงไปนะครับ โดยควรจะเลือกกระดาษที่เป็นกระดาษแบบผิวเรียบนะครับนักเรียน ครับ คราวนี้เรามาสังเกตแล้วก็วิเคราะห์ภาพกันดังต่อไปนี้ครับ นักเรียนคิดว่าภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ เอ๊ะ ภาพบนหน้าจอของเราเนี่ยมันคือภาพอะไรกันนะ อืม ใช่แล้วครับนักเรียน ภาพบนหน้าจอของนักเรียนทั้งสองภาพนั้นก็คือรูปบ้านนั่นเองครับ แต่มันมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ นักเรียนสามารถตอบได้ใช่ไหมครับ สิ่งที่นักเรียนเห็นถึงความแตกต่างของภาพบ้านทั้งสองภาพนั้น เราก็เรียกกันว่ามิติของภาพนั่นเองครับนักเรียน ซึ่งภาพที่หนึ่งนั้น เราเรียกว่าภาพที่เป็นรูปแบบสองมิติ หรือที่เราเรียกกันติดปากคุ้นชินกันก็คือรูปร่างนั่นเองครับ รูปร่างนั้นเป็นรูปที่มีสองมิติ ซึ่งเป็นรูปที่มีเพียงแค่ด้านกว้างกับด้านยาวนะครับ ครับ ส่วนอีกรูปหนึ่งซึ่งเป็นรูปที่สองนั้น เราก็เรียกรูปแบบนี้กันว่าเป็นรูปสามมิตินั่นเองครับ ซึ่งนักเรียนจะเรียนกันมาตั้งแต่สมัยป หนึ่ง ปสองกันแล้วใช่ไหมครับ ว่ารูปสามมิติแบบนี้นั้นเราเรียกกันว่ารูปทรงนั่นเองครับ ซึ่งรูปทรงหรือรูปสามมิตินั้นก็จะเป็นรูปที่มีทั้งด้านกว้าง ด้านยาว แล้วก็ด้านหนาครับ ในส่วนของด้านหนานั้น ในทางศิลปะเราเราอาจจะเรียกกันว่าความลึกนั่นเองครับ คราวนี้เราจะมาลองฝึกวาดภาพสามมิติจากรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เริ่มต้นด้วยขั้นตอนที่หนึ่งเราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปนะครับนักเรียน โดยที่นักเรียนสามารถใช้ไม้บรรทัดในการวาดรูปสี่เหลี่ยมได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น เมื่อนักเรียนได้รูปสี่เหลี่ยมแล้ว ให้นักเรียนเลือกมุมนะครับ สามมุมที่อยู่ติดกันจากรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ ครูจะเลือกมุมด้านซ้ายบน ขวาบน และก็ขวาล่างครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราเลือกมุมที่เราจะใช้ในการวาดรูปเพื่อเพิ่มความหนาหรือความลึกของภาพแล้วนั้น เราก็จะต้องวาดเส้นตามองศาที่เหมือนกัน โดยเป็นเส้นที่มีทั้งองศาเดียวกันแล้วก็ความยาวเท่ากันดังภาพครับ หลังจากนั้นเราก็จะวาดเส้นโดยลากจากจุดปลายของเส้นเอียงสามเส้นที่เราวาดขึ้นมานะครับ ลากไปบรรจบกันนะครับ ดังจุดที่ครูวงเส้นสีแดงเอาไว้นะครับ เราก็จะลากไปดังลักษณะนี้ครับนักเรียน นักเรียนก็จะได้รูปทรงของรูปสี่เหลี่ยมมีลักษณะคล้ายๆกับรูปกล่อง หรือรูปตัวบ้านนั่นเองครับ เมื่อนักเรียนได้รูปทรงครบถ้วนแล้วเราก็จะมาลงสีกันนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถลงน้ำหนักได้ตามใจชอบนะครับ แสงเงาอาจจะแตกต่างกันไปตามมุม หรือจุดกำเนิดของแสงตามที่นักเรียนเลือกได้นะครับ ครับ และสำหรับนักเรียนที่ได้ฟังไปได้ลองทดลองทำครูเชื่อว่านักเรียนต้องทำได้ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ Very good เลยครับนักเรียนเก่งมากเลยนะครับ ลองฝึกทำบ่อยๆนักเรียนก็จะสามารถวาดรูปทรงได้อย่างถูกต้องสวยงามแล้วก็ดูไม่บูดเบี้ยวนะครับ ผิดเพี้ยนไปจากรูปทรงที่ถูกต้องครับ ครับ ซึ่งนักเรียนสามารถเข้าไปสแกนสื่อการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของการวาดเส้นนะครับ ได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ครูขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะครับ หรือเข้าตามลิงก์ YouTube ที่ครูให้ไว้บริเวณด้านล่างนะครับ นักเรียนจะพบกับสื่อการเรียนรู้เรื่องของการวาดเส้นเพิ่มเติมนะครับ นักเรียน ซึ่งก็จะเป็นสื่อการเรียนรู้บนหน้าจอบนคลิปวิดีโอนี้เป็นตัวอย่างนะครับครับ แล้วก็มาสรุปความรู้กันนะครับนักเรียน รูปสองมิตินะครับ ก็จะมีแค่เพียงด้านกว้างและด้านยาว หรือที่เราเรียกกันว่ารูปร่างนั่นเองครับ แต่รูปสามมิตินั้นก็จะประกอบไปด้วยด้านกว้าง ด้านยาว แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความหนา หรือความนูน หรือความลึกนั่นเองครับ เราก็จะเรียกว่าเป็นรูปสามมิติ หรือที่เราเรียกกันว่ารูปทรงครับต่อไปก็จะเป็นเวลาในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับนักเรียน สำหรับวันนี้นะครับครูอยากให้นักเรียนลองวาดรูปสี่เหลี่ยมที่เป็นสามมิตินะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองครับ ที่มีลักษณะแตกต่างกันจำนวนสามรูปขึ้นไปนะครับ นักเรียนลองวาดรูปสี่เหลี่ยมที่เป็นรูปทรงนะครับ ที่มีลักษณะแตกต่างกันหลายๆแบบ ขอสามรูปขึ้นไปนะครับ นักเรียนอาจจะดูตัวอย่างจากสิ่งของที่อยู่รอบตัวนักเรียนที่มีลักษณะเป็นรูปทรงแบบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ดูองศาหรือมุมมองที่แตกต่างกันครับ ครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากคำถามฝึกคิดไว้ก่อนนะครับ นักเรียน คำถามนั้นก็คือ รูปสองมิติต่างจากรูปสามมิติอย่างไรครับ รูปสองมิติต่างจากรูปสามมิติอย่างไรครับ ครูเชื่อว่านักเรียนต้องตอบคำถามนี้ได้แน่ๆเลยครับ ครับและเช่นเคยนะครับนักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เข้าตามลิงก์ YouTube ที่ครูให้ไว้เพื่อติดตามสื่อการเรียนรู้ใน YouTube Channel ของครู Thitikorn AJASAMIT เพื่อติดตามสื่อการเรียนรู้ทั้งในรายวิชาสุขศึกษา รายวิชาทัศนศิลป์ และสื่อการเรียนรู้การวาดภาพเทคนิควิธีการสร้างงานศิลปะต่างๆเพิ่มเติมได้นอกเหนือจากหลักสูตรที่กำหนดเอาไว้นะครับนักเรียนไปติดตามกันนะครับเพื่อจะได้เรียนรู้และทบทวนได้ซ้ำๆเลยนะครับ ครับและก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอกล่าวคำลานะครับ Take care yourself ดูแลสุขภาพของตนเองนะครับสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆให้ติดเป็นนิสัยด้วยนะครับนักเรียน ช่วงนี้ถ้าออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยได้สองชั้นได้ยิ่งดีนะครับ ให้หน้ากากอนามัยแนบสนิทนะครับกับบริเวณใบหน้าของเราเลยนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของการใช้มือมาสัมผัสใบหน้าด้วยนะครับนักเรียน ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำลาไปก่อนนะครับนักเรียน Have a nice day ขอให้เป็นวันดีๆนะครับนักเรียนดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ สวัสดีครับ